สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของรูปแบบและความเป็นเจ้าของธุรกิจ เราก็คงจะเคยได้ยินคำว่าธุรกิจเนาะแล้วก็ ลักษณะหรือว่ารูปแบบของความเป็นเจ้าของธุรกิจ วันนี้เราก็จะต้องว่าเฮ้ยก่อนที่จะเป็นธุรกิจได้เนี่ยนะคะ ก็จะมีเราจะแบ่งประเภทของธุรกิจออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คืออย่างที่ 1 ก็คือกิจการเกี่ยวกับการผลิตก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับการผลิตในภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรมแล้วก็เหมืองแร่ ธุรกิจในเรื่องของธุรกิจการผลิตเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรูปของวัตถุดิบให้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป กระบวนการผลิตก็จะเป็น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องและจำเป็นต้องใช้วัตถุดิบในการแปรรูปให้เป็นสินค้าเพื่ออุตสาหกรรมและบริโภค ซึ่งก็จะมีสินค้าจำนวนมากนะคะที่ผลิตขึ้นและจำหน่ายเองโดยใช้เครื่องจักรในการแปรรูป ใช้แรงงานฝีมือในการแปรรูป ส่วนธุรกิจในภาคเกษตรก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน ธุรกิจเหมืองแร่นะคะก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขุดหาทรัพยากรแหล่งวัตถุดิบจากพื้นดินทั้งที่เป็นโลหะหรืออะโลหะทุกชนิดทุกประเภท เช่น พลอย เพชร อัญมณีต่างๆเงินทองแร่แล้วก็ธาตุอื่นๆนะคะ ซึ่งแหล่งในการทำธุรกิจก็มักจะอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบชนิดนั้น โดยขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าแหล่งใดมีแร่ชนิดใดคู่กับการลงทุนที่จะไปจัดตั้งเหมืองนะคะ เช่น หินดินดาน หินปูน หินชอล์กเป็นต้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจเหมืองแร่ ธุรกิจประเภทที่2นะคะก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจประเภทการค้า เป็นธุรกิจที่ทำหน้าที่กระจายสินค้าที่ผลิตจากอุตสาหกรรมต่างๆ ไปสู่ผู้บริโภค ธุรกิจนี้ก็จะเป็นคนกลางในการแจกจ่ายกระจายสินค้า ซึ่งครอบคลุมเกี่ยวกับการค้าส่งแล้วก็การค้าปลีก ธุรกิจค้าส่งนะคะก็จะหมายถึงธุรกิจที่มีคนกลางดำเนินการให้โดยขายสินค้าต่อให้แก่คนกลางอื่นๆ และก็ผู้ใช้ในอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมเป็นจำนวนครั้งละมากๆ แต่ไม่ขายให้กับ ผู้บริโภคคนสุดท้ายธุรกิจค้าส่งก็จะมีประสบการณ์ทางด้านการตลาด และก็มีช่องทางการจัดจำหน่าย ให้แก่ร้านค้าปลีกโดยให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมก็เช่น การค้าส่งอะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้า ค้าส่งยาหรือเวชภัณฑ์ บุหรี่สุราน้ำมัน ธุรกิจค้าปลีกนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ขายสินค้าเป็นจำนวนเล็กน้อยนะคะ แก่ผู้บริโภคคนสุดท้าย แล้วก็จะเป็นคนกลางระหว่างผู้ค้าส่งและผู้ผลิตกับผู้บริโภคคนสุดท้าย และก็กิจกรรม ทั้งสิ้นนะคะที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการขายสินค้าหรือบริการให้แก่ผู้บริโภคคนสุดท้าย ประเภทของธุรกิจนะคะ ประเภทที่ 3 ก็คือธุรกิจประเภทบริการ กิจกรรมหรือผลประโยชน์ที่บุคคลซึ่งแสดงแก่อีกบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งมีลักษณะไม่สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ แล้วก็ไม่มีผลในการเป็นเจ้าของเช่นอะไรบริการสนามหญ้าเทียมหรือว่าการให้บริการต่างๆ เราก็รู้จักประเภทของธุรกิจไปแล้วนะคะ ประเภทของธุรกิจทั้ง 3 คือประเภทการผลิต การจำหน่ายแล้วก็การบริการ คราวนี้เราก็จะมาดูรูปแบบของการดำเนินธุรกิจนะคะ รูปแบบของการดำเนินธุรกิจนะคะ ในที่นี้ก็จะรูปแบบของการดำเนินธุรกิจก็จะสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภทด้วยได้ด้วยกันค่ะ คือ 1 กิจการประเภทเจ้าของคนเดียว 2 กิจการห้างหุ้นส่วน แล้วก็ 3 บริษัทจำกัด แล้วก็ 4 บริษัทมหาชนจำกัด รูปแบบธุรกิจประเภทที่1นะคะ กิจการเจ้าของคนเดียว กิจการประเภทนี้ก็จะมีบุคคลเพียงคนเดียวนะคะ เป็นเจ้าของหรือลงทุนคนเดียว ควบคุมกิจกรรมทั้งหมดเพียงคนเดียว เมื่อกิจการประสบความสำเร็จหรือมีผลกำไรก็จะรับผลประโยชน์คนเดียว แต่ถ้าหากขาดทุนก็จะต้องรับผิดชอบเพียงคนเดียว กิจการประเภทนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ทั่วไปในประเทศนะคะ ได้รับความนิยมสูงสุดซึ่งเป็นกิจการธุรกิจที่เก่าแก่ แล้วก็การดำเนินงานก็จะไม่ซับซ้อน มีความคล่องตัวสูงในการตัดสินใจในการดำเนินงาน กิจการก็มีขนาดเล็กกว่าธุรกิจประเภทอื่นๆ ลักษณะสำคัญของกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ ก็1นะคะ จะมีเจ้าของเพียงคนเดียวใช้เงินลงทุนน้อย 2 มีความรับผิดชอบในหนี้สินทั้งหมด ไม่จำกัดจำนวน เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องเอาทรัพย์สินของเจ้าของได้ ถ้าทรัพย์สินของกิจการไม่เพียงพอชำระหนี้ 3นะคะ ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งผลกำไรแล้วก็ขาดทุนเพียงคนเดียว 4นะคะ ควบคุมการดำเนินงานโดยเจ้าของกิจการเพียงผู้เดียว มาดูข้อดีข้อเสียของลักษณะของกิจการเจ้าของคนเดียวกันค่ะ กิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ อย่างแรกก็คือข้อดีนะคะ ก็คือจัดตั้งง่ายใช้เงินลงทุนน้อย 2นะคะ มีอิสระในการตัดสินใจดำเนินงานโดยเจ้าของคนเดียวซึ่งสามารถให้ทำงานได้คล่องตัว 3 ได้รับผลกำไรทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว 4 รักษาความลับของกิจการได้ดีเพราะว่ารู้คนเดียว 5 มีข้อบังคับทางกฎหมายน้อย แล้วก็ 6 นะคะ การเลิกกิจการก็สามารถทำได้ง่ายเพราะตัดสินใจเพียงผู้เดียว เมื่อรู้ข้อดีของกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ ต่อไปเราก็มาดูข้อเสียนะคะของกิจการเจ้าของคนเดียว ก็1นะคะ การขยายกิจการยากเพราะเงินลงทุนน้อย 2 การตัดสินใจคนเดียวก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย 3 ถ้าขาดทุนก็จะต้องรับผิดชอบในหนี้สินแบบไม่จำกัดจำนวนเพียงคนเดียว 4 นะคะ ระยะเวลาในการดำเนินงานสั้น ถ้าเจ้าของเสียชีวิตอาจหยุดชะงักหรือเลิกกิจการไป ถ้าความสามารถในการบริหารมีจำกัดเนื่องจากบริหารเพียงผู้เดียว 2นะคะลักษณะของธุรกิจก็คือกิจการห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนก็คือกิจกรรมที่มีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปเป็นเจ้าของโดยตกลงร่วมลงทุนนะคะ ซึ่งจะลงทุนเป็นเงินสดหรือทรัพย์สินหรือแรงงานก็ได้แล้วแต่ว่าผู้ทำหุ้นส่วนจะตกลงกัน แล้วก็ทำสัญญาจัดตั้งห้างหุ้นส่วน สัญญานี้อาจจะทำด้วยวาจาหรืออาจจะทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ค่ะ ประเภทของห้างหุ้นส่วนนะคะ ห้างหุ้นส่วนก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญกับห้างหุ้นส่วนจำกัด
ห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ ก็จะแยกออกเป็น2จำพวกด้วยกันนะคะ ก็คือจำพวกแรกหรือว่าชนิดแรกก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ก็คือไม่ได้จดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีสภาพเป็นนิติบุคคลนะคะ แต่สามารถจัดตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญได้ ผู้ที่เป็นหุ้นส่วนกับห้างหุ้นส่วนนี้ก็จะไม่แยกจากกัน เจ้าหนี้ก็จะสามารถฟ้องร้องบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ที่เป็นหุ้นส่วนอยู่ พวกนี้ก็คือเป็นจำพวกไม่จำกัดความรับผิด เวลาซื้อสินค้าหรือบริการก็จะไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้ เวลาซื้อของก็จะต้องซื้อในนามบุคคลใดที่อยู่ในห้างหุ้นส่วนนั้นๆ
สองห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน ซึ่งมีสภาพเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายและก็ใช้ชื่อเรียกนะคะ เฉพาะว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล
ผลของการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลทำให้ห้างหุ้นส่วนนี้นะคะ มีสภาพเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลนะคะ เวลาซื้อสินค้าหรือบริการก็สามารถใช้ในนามของห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลได้เลย คราวนี้หากเกิดมีคดีฟ้องร้องนะคะ ต้องฟ้องห้างหุ้นส่วนก่อนนะคะ เมื่อทรัพย์สินของห้างหุ้นส่วนไม่พอชำระหนี้ถึงจะสามารถฟ้อง หุ้นส่วนต่อไปได้ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียน ซึ่งเจ้าหนี้สามารถฟ้องผู้ถือหุ้นได้เลย แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล หากเกิดกรณีฟ้องร้อง ก็จะต้องฟ้องห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลก่อนหนี้สินไม่พอถึงไปฟ้องหุ้นส่วนได้ค่ะ
สองห้างหุ้นส่วนจำกัดก็คือห้างหุ้นส่วนที่มีผู้ถือหุ้นจำนวน2จำพวกได้แก่1หุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดได้แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนคนเดียวหรือหลายคนนะคะ ซึ่งรับผิดชอบเพียงจำนวนเงินที่ตกลงกันไว้ในการลงทุนหรือว่าลงหุ้นนั้น 2หุ้นส่วนที่เป็นจำพวกไม่จำกัดความรับผิด ก็ได้แก่หุ้นส่วนคนเดียวหรือหลายคนนะคะ ซึ่งรับผิดในบรรดาหนี้สินทั้งหมดของห้างหุ้นส่วนโดยไม่จำกัดจำนวน มาดูข้อดีและข้อเสียของกิจการห้างหุ้นส่วนกันนะคะ ข้อดี 1 ก่อตั้งง่าย 2. มีเงินลงทุนมากกว่ากิจการเจ้าของคนเดียว 3. มั่นคงและน่าเชื่อถือมากกว่ากิจการเจ้าของคนเดียว 4. การบริหารงานมีประสิทธิภาพ 5. การเสี่ยงน้อยลง มาดูข้อเสียของกิจการห้างหุ้นส่วนกันนะคะ 1. อาจมีการขัดแย้งระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนได้ 2. อาจเกิดความล่าช้าในการดำเนินงาน 3. ผู้เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดของห้างหุ้นส่วน 4. อาจเกิดปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์ของผู้ถือหุ้น 5. อายุการดำเนินงานจำกัด ถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งตายล้มละลาย อาจจะต้องเลิกกิจการ กิจการประเภทที่3นะคะ กิจการบริษัทจำกัด บริษัทจำกัดก็คือกิจการที่มีบุคคลตั้งแต่3คนขึ้นไปจัดตั้งด้วยการแบ่งทุนเป็นหุ้น แต่ละหุ้นมีมูลค่าเท่ากัน โดยผู้ถือหุ้นต่างรับผิดชอบจำกัดเพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ตนยังส่งไม่ครบมูลค่าของหุ้นที่ตนถือครอง ลักษณะของกิจการบริษัทจำกัดนะคะ ก็1นะคะ มีผู้ลงทุนอย่างน้อย3คนขึ้นไป 2 แบ่งทุนออกเป็นหุ้นนะคะ มีมูลค่าเท่าๆกัน 3 มูลค่าหุ้นจะต้องไม่ต่ำกว่า 5 บาท ซึ่งการชำระค่าหุ้นครั้งแรกจะต้องไม่น้อยกว่า 25% ของมูลค่าหุ้น 4 ความรับผิดชอบของผู้ถือหุ้นมีจำกัดก็เฉพาะวงเงินที่ตนถือหุ้นไว้ 5 นะคะ ต้องจดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาดูข้อดีและข้อเสียของบริษัทจำกัดกัน ข้อดีนะคะ 1 ผู้ถือหุ้นมีความรับผิดจำกัด 2 นะคะ มีการกระจายความเสี่ยง 3 สามารถระดมทุนได้มาก 4 บุคคลมีความรู้ความสามารถ 5 หุ้นของกิจการสามารถเปลี่ยนมือได้ 6 การดำเนินกิจการมีความมั่นคงและต่อเนื่อง ข้อเสียของกิจการบริษัทจำกัดนะคะ 1 มีกฎหมายควบคุมที่เคร่งครัด 2 การบริหารงานคล่องตัว 3 เสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานสูง 4 การบริหารงานขาดประสิทธิภาพ 5 เจ้าของกิจการหรือผู้ถือหุ้นแต่ละคนไม่มีโอกาสบริหารงานด้วยตนเองเหมือนธุรกิจรูปแบบอื่น กิจการประเภทที่ 4 นะคะ กิจการบริษัทมหาชนจำกัด บริษัทมหาชนจำกัดก็คือบริษัทที่จัดตั้งขึ้นนะคะ เพื่อจะเสนอขายหุ้นต่อประชาชน โดยผู้ถือหุ้นมีความรับผิดจำกัดไม่เกินจำนวนเงิน ตามมูลค่าหุ้นที่ต้องชำระ และได้ระบุความประสงค์ในหนังสือบริสนธิ ลักษณะโครงสร้างของบริษัทจำกัดนะคะ ก็จะมีดังนี้ 1 นะคะ ผู้ถือหุ้นตั้งแต่ 15 คนขึ้นไป 2 ไม่ได้กำหนดจำนวนทุนจดทะเบียนขั้นต่ำไว้ 3 แต่ละหุ้นมีมูลค่าเท่ากันชำระหุ้นครั้งเดียวแบบเต็มมูลค่า 4 มีกรรมการบริหารไม่น้อยกว่า 5 คนและไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในประเทศไทย ธุรกิจหรือกิจการอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องรู้จักก็คือธุรกิจสัมปทาน ธุรกิจสัมปทานก็คือการที่กิจการหนึ่งนะคะ ให้สิทธิ์ในการผลิตสินค้า โดยสามารถใช้เครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิทางการตลาดอื่นๆแก่อีกกิจการหนึ่งโดยกิจการผู้รับสิทธิ์หรือได้รับสัมปทานนั้นจะต้องจ่ายค่าตอบแทนตามที่ได้ตกลงกันไว้และก็ชำระค่าธรรมเนียมเช่นอะไรบริษัทดิสนีย์อนุญาตให้บริษัทของสิงคโปร์ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคภายใต้เครื่องหมายการค้าของดิสนีย์ อีกธุรกิจหนึ่งนะคะที่เราก็พอจะได้ยินกันมาพอสมควรก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ธุรกิจแฟรนไชส์คืออะไรธุรกิจแฟรนไชส์ก็คือการทำธุรกิจร่วมกันระหว่างกิจการที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจและก็ต้องการขยายกิจการให้กว้างขวางออกไปกับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจ โดยวิธีสำเร็จรูปทั้ง กิจการที่ขยายแฟรนไชส์จะเป็นต้นแบบให้กับผู้เริ่มต้นในด้านสินค้าหรือบริการหรือรูปแบบการดำเนินงานภายใต้มาตรฐานเดียวกันความร่วมมือในลักษณะนี้ก็ทั้งสองฝ่ายก็จะได้ประโยชน์ทั้งคู่ก็คือกิจการที่ขายแฟรนไชส์ก็จะสามารถขยายตลาดเพิ่มส่วนผู้ที่เริ่มลงทุนหรือผู้ซื้อแฟรนไชส์ก็จะได้โอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จทางธุรกิจแฟรนไชส์เช่นอะไรชายสี่หมี่เกี๊ยวไอศครีมไผ่ทองอย่างเงี้ยพวกเราก็จะเคยได้กินได้ชิมซึ่ง เจ้าของที่ขายเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์มา สรุปความหมายง่ายๆของธุรกิจแฟรนไชส์ก็คือหมายถึงเจ้าของนะคะผู้ให้สัมปทานให้สิทธิ์ในการผลิตและจำหน่ายสินค้าหรือบริการชนิดเดียวกันหรืออนุญาตใช้ชื่อหรือยี่ห้อสินค้ากับผู้ประกอบการอื่น มาดูข้อดีและข้อเสียของธุรกิจแฟรนไชส์นะคะข้อดีของธุรกิจแฟรนไชส์ก็ 1 การประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ทำให้ผู้ที่ซื้อนะคะได้สิทธิ์เกี่ยวกับการถ่ายทอดระบบวิธีการผลิตต่างๆตลอดจนการบริหารจัดการก็อะไรบ้าง1นะคะได้รับกระบวนการบริหารจัดการ2ได้รับสิทธิ์และความช่วยเหลือด้านต่างๆ3ได้รับประโยชน์จากการจดทะเบียนการค้า2นะคะผู้รับสิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์ในการฝึกอบรมให้คำปรึกษาการสนับสนุนและช่วยแก้ปัญหา อย่างเป็นระบบโดยก่อนที่จะเปิดกิจการ 3 เนื่องจากผู้ขายสิทธิ์ส่วนใหญ่ก็มีชื่อเสียงและก็ภาพลักษณ์ของธุรกิจที่ดีเป็นที่ยอมรับจากกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จะทำให้การเปิดร้านแฟรนไชส์เนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้นดึงดูดลูกค้าให้สามารถเข้ามาซื้อสินค้าหรือบริการได้ทันทีไม่จำเป็นจะต้องสร้างภาพลักษณ์ใหม่หรือเป็นประโยชน์อย่างมากในสำหรับผู้ประกอบธุรกิจ 4 นะคะสะดวกและง่ายต่อการจัดหาอุปกรณ์เครื่องจักรและวัสดุสิ้นเปลืองรวมทั้งได้สิทธิ์การซื้อในราคาที่ต่ำกว่า 5 ได้รับผลประโยชน์จากกิจกรรมด้านการตลาดและก็การโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางผู้ขายสิทธิ์ก็จะเป็นผู้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง 6 เป็นการลงทุนประกอบธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำก็เนื่องจากอะไรนะคะ1นะคะจำนวนเงินลงทุนน้อยกว่าการลงทุนเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็ของตนเอง 2 ไม่ต้องเสี่ยงกับปัญหาหลักๆในช่วงเริ่มต้นการประกอบธุรกิจ เนื่องจากธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยได้ผ่านการทดสอบตลาดแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้ว 3นะคะเป็นการประกอบธุรกิจที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและก็ยอมรับจากกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอยู่แล้ว เมื่อมีข้อดีนะคะ ธุรกิจก็จะมักจะมีข้อเสียอยู่ ข้อเสียของธุรกิจแฟรนไชส์ก็คือ 1 ผู้ประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ต้องเสียค่าธรรมเนียม ค่าสิทธิ์ และก็ค่าธรรมเนียมแรกเข้าให้แก่บริษัทแม่ก่อนเริ่มกิจการ 2นะคะผู้ประกอบธุรกิจแฟรนไชส์จะต้องเสียส่วนแบ่งรายได้ ในรูปแบบของค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายอย่างต่อเนื่อง ตามสัดส่วนของผลการดำเนินงานเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนหรือต่อปีจากยอดขาย เพื่อนำไปใช้เพื่อการโฆษณาตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ 3นะคะผู้ประกอบธุรกิจแฟรนไชส์จะขาดสิทธิ์ในการดำเนินงาน เพราะจะต้องบริหารจัดการและปฏิบัติตามมาตรฐานที่ผู้ขายสิทธิ์กำหนดไว้เพื่อความเป็นเอกภาพของผู้ซื้อสิทธิ์ 4 ผู้ประกอบธุรกิจแฟรนไชส์จะถูกจำกัดด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพราะก็จะต้องปฏิบัติตามสัญญาที่ระบุไว้เท่านั้น 5 หากภาพลักษณ์ขององค์กรผู้ขายสิทธิ์ตกต่ำหรือประสบกับความล้มเหลวในการดำเนินธุรกิจก็จะกระทบกับผู้ซื้อสิทธิ์ด้วย 6 ผู้มีโอกาสที่จะประสบปัญหาทางการที่ผู้ขายสิทธิ์ไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาในเรื่องเกี่ยวกับการขายให้ความสนับสนุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ 7 ข้อกำหนดหรือสัญญาบางอย่างอาจจะทำให้ผู้ซื้อสิทธิ์รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมหลังจากที่ได้ดำเนินกิจการไปเช่น ราคาค่าวัตถุดิบค่าธรรมเนียมต่างๆ ตลอดจนการเปิดสาขาใหม่ในพื้นที่ใกล้เคียงของที่ผู้ซื้อสิทธิ์ดำเนินกิจการอยู่ ก็จบไปแล้วนะคะกับรูปแบบและความเป็นเจ้าของธุรกิจฟังทันกันไหมเอ่ย ถ้าฟังไม่ทันก็ลองย้อนกลับมาดูซ้ำใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบแล้วก็ใบงานท้ายคาบกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะคะ สวัสดีค่ะ